กับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตท่าน ขออนุญาตได้เด้อ แอ๊ดเทวดา หมัดเด็ดประจำมื้อทุกแผ่นกระดาษ สู้กับตัวเลขที่สูง คุณทำได้ไหม นี่คือคำถาม สักครู่สิมีคำตอบ
อยู่กับทีมงานขวัญใจมหาชนแอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง มื้อนี้ชิงเงินรางวัล 500,000 บาท มื้อที่ 2 นะครับ เป็นมื้อที่ 2 มื้อที่ 2 มื้อตัดสินนะครับ
ดมท้องดากกับเสียรี่ใช่ไหม
หมู่บ้านนั่นก็ทำผลงานได้ดีแล้วนะครับ 415 นะครับ หมู่บ้าน มึงลุ้นกันในมื้อที่ 2 นะครับผม กับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับ
เพราะว่าทีมงานกินลี่โดยเฉพาะผมเทพตาจืดขึ้นอีก เพราะว่าไอ้ก๊อกๆ มันกินลี่เสย ยอมมันคือกัน เพราะว่าตื่นตายเรื่องมันแข็งแน่ มึงเจ็บกู
แข็งปานเนาะ เมื่อโตมีหยังแข็งซ้ำตับเดียวกัน มีอย่างเดียวแข็ง ตับก็บ่แข็งแล้ว แข็งแต่ตับ
เหมือนเดิมครับ มื้อนี้เพิ่มเติมคือรองเท้าคอนเวิร์สคู่ใหม่เด้อครับเด้อ บ่แม่นคู่หมู่บ้านนะครับ บ่ได้ซักนะครับ เปลี่ยน ฝนตกห่ำ
คู่นี้ตัวมันได้ 460
ในจุดที่ไหนดี 24
พันผ้าไหมครับ มาตรฐานแฮงครับผม เที่ยวเดียวได้เลยนะครับ
สอง
บ่สองวะ โอ้ย ไข่ข่อยตั๋วเขาเนี่ย
แม่นแล้วเนาะ 300 ที่มอไซค์ออก
โอเคครับ รู้เรื่องครับ เรียบร้อย ลุยปิด นี่ในขั้นตอนการนวดน้ำนะครับ เตรียมฉาบน้ำฉาบนมเคลื่อนพลเข้าสู่ฐานนะครับ ในขั้นตอนต่อไป กำลังนวดยอดอยู่นะครับ มองหาอยากหากินนะครับ คือยอด
ฐานดีก็ส้มฐานนี้
มาถึงขั้นตอนนะครับ การเสียบนมเสียบน้ำนะครับ
ให้กำลังใจคน
ก่อนเคลื่อนพลเข้าสู่ฐานนะครับ กันไฟมันลามมันลวงนะครับพี่น้อง คำถามยอดฮิตนะครับ ว่าขาวๆข้นๆคือหยังนะครับ มันคือนมข้นนะครับ นมข้น นมข้นมะลิ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ
เพียงเลย
กันไฟนะครับ อยู่กับทีมงานขวัญใจมหาชนแอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง ขั้นตอนลงน้ำลงนม นะ สปอนเซอร์นะครับกางเกงยีนแม็กของเขาแล้วนะครับ ลูกพี่ใหญ่แอดเทวดานะครับใส่หมวกแม็กนะครับนี่ พี่น้อง ตั้งแต่โดมอนซันเดย์ยังได้ใส่หมวกรถแมคโครนะครับ แต่ว่าลูกพี่ใหญ่แอดเทวดาได้ใส่หมวกแม็กนะครับ
วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่น90คนนั้น
บอกเพิ่นแหน่
เด็ก เด็กแนว
ทุกสิ่งทุกอย่างมันนี่ก็บ่ได้ซื้อเองนี่มีแต่ผู้ซื้อให้
ไม่ได้พูด
ซื้อบ่เป็นนี่
นะครับ สโลแกนเก่าครับพี่น้องครับของฟรีบ่กินได้หมากเบ็ดนะครับ
โอ้ FC เราหลาย FC เราก็ซื้อมาให้
แต่บ่ใช่ให้เพิ่น
FC
เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าซ่าเด้
แต่ว่าได้อีหลีก็ดีแม่นบ่
อย่าถือคนบ้าอย่าซ่าคนเมา ว่านี่บ่ค่อยพอปานใดเด้
เอาอีนะครับพี่น้องสปอนเซอร์แม็กต้องเข้าแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าตอนนี้
ตะกี้ไปเอายาอุบลเนี่ยตะกี้
ครับคนที่ท่านไว้เลยไปเลย
ตะกี้ไปเอายาอุบลแม่
ฟังเดี๋ยวจะ
เอาแบบวัยรุ่นยุค90นี่ นี่ปล่อยแบบไม่ออก สกอร์เด้เนาะยินเฮ็ดตะกี้แม่แต่รุ่นเฮาแม่โดม
ก็แต่ก็แม่น
สกอร์เนาะ
สมัยผมต้องซื้ออยู่ซูเน้งเด้
เอ้ยสุนเฮงนี่ภาษา สาธุ สาธุ สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าฐานนางน้อยธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตณบริเวณแห่งนี้ ลูกหลานทีมงานแอ๊ดเทวดาเดินทางมาจากบ้านหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย มาเมื่อนี้นำไปแสนทอหามาจุดซอยขอให้โศกโศกมันหมานสิบบ้านซาหาบ้านลือขึ้นสูงสูงลงซาซาสมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อสาธุสาธุสาธุ พออย่าตายไปไป ของง่ายๆ
หนึ่งสองสามไปเร็ว เข้าไปคุยกับราชวงศ์นะครับเข้าไปคุยกับราชวงศ์
บ่มีโอเคลังเหนือแกนะว่ามันขั้นสอง
คุยเสวนาให้เรียบร้อยแล้วก็แจ้งแถลงน้ำจอย
ไอ้ดอกมันงอทั้งในบ้าน
ยังกับพี่น้องกันมันแดงนะครับวินาทีนี้ช่างบ่ตีเด้อวินาทีนี้ช่างบ่ตีนะครับแต่วิ ครับฐานแรกตั้ง100% ฐานที่สอง
ตัวพี่
ฐานที่สามรอ
ของเจไม่ฐานที่3นะครับ
บนฐาน
11นะครับเด้อ
ขวัญใจมหาชนทีมงานเทวดาครับ
12 13 จังไฟวานะครับผมอยากมันขับก่อน
ตกแต่งเรียบร้อยนะครับ
ฐานที่1นะครับต้าครับ เข้าฐานเข้าฐาน
เตยชัยกำลัง
โอไฟล่าแล้วจุดจังโมงจะได้
นำ กับกล้วยนะครับมา
5 โมงบ่
พกเสือกนะครับ
มันจะได้เบิ่งเวลาให้นะมันนะ จะเป็นไรหรอ6 โมงยังเอามา เพราะว่ามันเริ่มแข็งมันจะงาม
นี่ครับพี่น้อง เพิ่นว่ามัดแน่นมัน
เสียมันจะไปแตกไม่ยังขึ้นออกไปไฟเนี่ยนะ
อยู่บ่นะครับเบิ่งนี่นะครับ
โอ้ย
กับกล้วยตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบังไฟไว้
5 โมงครึ่งเลยประมาณไฟล่าง
บังความร้อนไว้จาก ก้นบั้งไฟนะครับให้มันเสือกมันเปื่อยสะ
มันยัง เป็น
พอเสือกมันเปื่อยสะลงบั้งไฟมันก็สินั่งฐานได้จังหวะนะครับ อยู่ที่น้ำหนักการ
โอ้ ไอ้ของมันเป็นหรอ
ล็อกหางห่อน้ำนะครับ
ไอ้ก็ดีมันดี เนาะ
ด้านบนนะครับ
เอาไปกติกาท่าน
กาโตะ
เอาไปเลยท่าน
กับตั้งต้นนะครับ
ของแอปเทวดา
ต่อ
ฐานที่หนึ่งต้าท่านเด้อฐานที่สองกูพี่นะครับทำเวลาให้ด้วย
ล็อก ไม่ต่อใส่แม่หาง
กองคำว่าขอได้เลยกองเทวดานี่ฐานที่สาม
ขั้นตอนนี้ก็เบิ่งแล้วก็ 80% 85% ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการต่อแล้ว บ่ได้ถ่ายตอนล็อกหางนะครับพี่น้องเพราะว่าเนื่องจากว่าผมไปล็อกหางซอยลูกพี่นะครับไป ล็อกเชียร์
ในตองเรื่องในตองไปหาแม่ตองแน่อยู่ ไอ้แถวบีใส่ตันเด้อ
ลุ้นกันครับวันนี้ครับชิงเงินรางวัล 500,000 บาทนะครับ
ในตองนะครับไปหาแม่ตองอยู่ ข้างบีใส่ตันแม่จะกลับบ้าน
ใคร จะเป็นแชมป์นะครับ
นะครับ
เบิ่งกันลุ้นกันครับ จากขวัญใจมหาชนแอดเทวดา
ครับทีมงาน แอดเทวดานะครับ75กับ410นะท่านเด้อ เชิญครับ75กับ410
เอ้ยขออนุญาตเด้อบาดเด้อยังบ่ได้ยิน
กับขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน ขออนุญาตได้เด้อ แอ๊ดเทวดา หมัดเด็ดประจำมือทุกแผ่นกระดาษ สู่กับตัวเลขที่สูง คุณ ทำได้ไหม นี่คือคำถาม สักครู่สิมีคำตอบขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกไกลๆได้หลายๆขออนุญาตได้เด้อขอให้ทีมงานแอ๊ดเทวดา จงโชคดี
3 2 1 ไป
ที่นี่เลย ขวัญใจมหาชนแอดเทวดาครับพี่น้องโอ้ยประเภทลำโต
โอ้ยว่าไปแบบนั้นไปสัตว์บา
มันจะแรงอยู่เด้อ
โอ้ยต้องไปก็เติมเป็นสันเนาะ
เอาเบามาสู่
พอยังรูปรอเอ้ย
เอาเบามาสู่เอาเบามาสู่ เอา จังหวะยอดสุดท้ายก็ซ่าอยู่นะครับแต่ว่าจังหวะแรก ดูดเขายอดใหญ่นี่อยากสิเป็นทั้งฟ้าวๆนะครับ เอาเมืองจังหวะสุดท้ายอูดเด้อลูกอูดเด้ออูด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 ลูกอูดอูดอูดลูกอูด
เอาเบิ่งกันไปครับ
อูดลูกอูดอูดอูดลูก
ระบบการทำงานเริ่มนะครับ
เอาอูดลูกอูด
โยก หลายจังหวะหัวไฟกระแยมเปิด
เอาอูดได้อยู่ดอก เต็มไหมอูดได้อยู่อูดได้อยู่
แอดเทวดา
พูด
ครับหัวไฟพุทธเพื่อเดียวนั่นที่กิดีออกมาด้านขวานั่นคือหัวไฟ ตอนนี้บอนิ่งนะครับ บอนิ่งเดี๋ยวได้เยอะ บรรยายไปตามรูปลักษณ์นะครับ หาง ดี บอนิ่งนะครับบอดีนิ่งครับ
เบิ่งกันไปครับพี่น้องครับระดับ ปีศาจหางเทวดานะครับเบิ่งกันไป
ใช่หัว เป็นฐานปลายหางเป็นเพียงต้นบ้า
เหลื่อ มเป็นจังหวะจังหวะนะครับ
ถ้าเป็นบั้งไฟผู้อื่นนี่ผมจะบอกว่าเจ๋ยรอกจอกนะครับ นี่เป็นบั้งไฟพระเอกไง บ่ดีขึ้นไงสัตว์
เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ เบิ่งก่อนก็ยังเห็นหน่อยอยู่
ไอ้กับเอ้ยหนักเลยนะ
เบิ่งกันไปก่อนนะครับ
หนักนะครับเพราะว่าเป็นบั้งไฟลวกกัน
เวียงฟาดเวียงฟาดรอบจัด
ครับ ตำแหน่งหางครับ
200 กับ 30 คะแนนก็ผ่านไปแล้ว
230นะครับ
300น้อยๆนะครับอ่ะ
ทิมตุ่มทิมตุ่มนะครับเนื่องจากว่ามันระบบเผาไหม้มัน
ไปว่ากันนะครับเอาใจซอยให้มือต่อไปเหมือนเดิม
ว่าไงคือมันบ่สิบอกกับเป็น
ครับท่านที่นั่นกับทำดีที่สุดแล้วนะครับทำดีที่สุดแล้ว
ลัดวงจรนะครับมันลัดวงจร
ตามที่พ่อแดได้เบาในรูปลักษณ์รูปแบบตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเป็นไฟลวก
ด่วน ไปแต่กกนะครับ มันกะธรรมดาละ
นะบ่ว่ากัน ครับทั้งตาพันเปอร์เซ็นต์มาหาพอในตาเด้อเพราะว่ารายละเอียดนะครับ
ปลาขาวเป็นเส้นเป็นทางครับ
รายละเอียด ความชัดเจน
ปลาขาวเฉลียง นะครับเห็นบ่นอในกล่อง
ครับเจ้าของรถขอไข่จอจาน 2834โคราชขอให้ท่านไปขยับรถด้วยครับ
เห็นบ่นะครับปลาขาวเฉลียงเฉลียง ได้ช่องพอดีนะครับตอนนี้นะครับหลุดลงมาแล้วนะครับ ระดับ นี่ละซื้อต้นไม้
เบิ่งนะครับตอนนี้กำลังได้285
หน้ากล้องนี่ขึ้นไปนี่ครับ ปลาขาวจริงแจ้ง ฮะลดระดับ ต่ำลงมาเรื่อยๆครับ ต่ำ ลงมา
ตามลงมา ตึง300พอดี
300พอดีครับ
300 วินาที
อ่ะบ่เป็นหยังเนาะไอ้โดมนะ
บั้งไฟก็จังซี่ล่ะ
มือชนะ มือชนะกับชนะอยู่มือแพ้เขาก็ต้องยอมรับนะครับนี่คือบั้งไฟ
บั้งไฟเป็นจังซี่
นะครับ
ออกดีๆแต่บ่ฮู้ว่า 9นะครับ
ชุดที่ บ่หมาน
กลุ่มที่9ตา100%ฐานที่1โกวิฐานที่2กล้องคาดฐานที่3นะครับ